ก็ ครับสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็เช้าวันเสาร์น่าจะเป็น วันหยุดของใครหลาย ๆ คน ก็เดี๋ยววันนี้ว่าจะพาเข้ามาดูในโรงเรือนนะครับ ในโรงเรือนมะเดื่อฝรั่ง คือ บางสายพันธุ์ก็ติดผลและสุก ได้ทานละอย่างเป็นไวท์อิสราเอลตัวนี้จะเป็นคาวาเลียนะครับ คาวาเลียต้นงามมากผลบางต้นกำลังติด นะฮะ บางต้นกำลังติด บางต้นก็ติด โตละ เดี๋ยวเดินดูเรื่อยๆ ครับ คาวาเลีย คาวาเลียนะครับ ติดผลละ น่าจะอีกประมาณสัก2 เดือนเกือบเกือบฝนพอดีครับสายพันธุ์นี้2 เดือนน่าจะเริ่มติด น่าจะเริ่มสุกครับผม นี่คาวาเลีย ตัวนี้ก็ BFF BFF ครับ ต้น งามมากครับ นี่ตัวนี้ก็กำลังติดผล นะฮะ นี่ต้นนี้ครับ นี่ผลกำลังโตนะครับ BFF นี่ผลใหญ่มากครับ ผลใหญ่มาก รสชาติดี แต่ว่ามัน BFF เนี่ยมันจะมีกลิ่นเหม็นเขียวเล็ก ๆ ของผลไม้บางคนไม่ชอบ แต่สำหรับผมแล้วไม่มีปัญหาสำหรับคนทานผักนี่ไม่น่าจะมีปัญหา คือผลใหญ่เต็มปากเต็มคำมากครับ BFF เนี่ยผล ครับ อ๋ออันนี้ CDG CDG ครับ ก็เริ่มมีเนี่ยเริ่ม มีติดผล นะครับ CDG น่าจะทันหน้าฝนนะฮะความคิดผม <laughs> ครับ ก็ ข้ามไปดูฝั่งนู้น แถวนี้จะเป็นไวท์อิสราเอลครับ ไวท์อิสราเอล อันนี้สุกละ สุกได้ทานละ แต่ผล คือเราจะไม่ได้ดูแล ในโรงเรือนเนี่ยจะไม่ได้ดูแลเต็มที่อาจจะมี ผลเป็นรอยบ้างจากความชื้นจากเชื้อราอาจจะมีบ้างนั้นเรา เน้นทานเองนะครับ ทานเองแบ่งปันเพื่อนๆ ใครที่เข้ามาสวนก็จะแบ่งปันกัน นะนี่ไว้อิสราเอล เดี๋ยวเด็ดเลยตัวนี้เด็ดได้แล้ว เดี๋ยวพาไปดูผลอื่นหน่อย นี่ฮะ ผลใหญ่ครับไว้เร็วผลใหญ่สุกเร็ว นะ อร่อยรสชาติหวาน ครับ ก็เดี๋ยว จะลอง ปิให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ไวท์อิสราเอลนี่หวานมากครับยิ่งสุก 80-90% 100% นี่หวานมากครับ อร่อยมากครับแนะนำเลยนะครับสำหรับคนที่จะปลูกไว้ทานผล นะฮะขายก็ได้ครับก็ มีสวนเพื่อนๆในกลุ่มฟิกปลูกไว้อิสราเอลขายก็หลายคนนะครับ พันธุ์นี้ ครบเครื่องดก ใหญ่ อร่อยครับผมหวานหวานมากหวานจัด ไม่ยอมโฟกัส มีอีกพันธุ์หนึ่งที่ผมแนะนำก็จะเป็น White Madeira Number 1ต้น White Madeira Number 1ของผมเนี่ยเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ย คือกิ่งพันธุ์มีจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมีความต้องการค่อนข้างสูงผมก็เลยตอนหมดเลยฮะ ทีนี้พอตอนแล้วต้นมันเกิดการชะงักไประดับหนึ่งต้นมันไม่เห็นไหมต้นมันจะไม่ค่อย โตไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนพวก VFF เหมือนคาวาเลียเหมือนไวท์อิสราเอลเห็นไหม คือ เรียกได้ว่าตอนทุกกิ่งที่โผล่ขึ้นมา <laughs> เพราะว่า อย่างที่บอกความต้องการ ใน ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยค่อนข้างสูงแต่ว่าสายพันธุ์อื่นก็ตอนนะครับแต่มันมีผมปลูกไว้เยอะมันก็เลยไม่มีผลกระทบเท่าไหร่ นะฮะเดี๋ยวจะพามาดูผล White Madeira White Madeira เนี่ยผลจะเล็กเล็กนิดนึงแต่ เดี๋ยวนะหาก่อนผมจำไม่ได้อยู่ไหน ผลสุก ผลจะเล็กนิดนึงแต่รสชาติสุดยอดมากครับ นี่ฮะ ไอเนี่ยลูกนี้สุกละ เดี๋ยวให้ดูกันนะครับ รสชาติของไวท์มาเดล่าเนี่ยมันจะออก หวานอมเปรี้ยวเล็กน้อยนะฮะ รสชาติแบบกลมกล่อมมาก เนี่ยฮะมันจะเป็นผลเขียวไส้แดง คือแต่ว่า ผลมันจะไม่ใหญ่มากแต่ว่าด้วยความผมเข้าใจไปเองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะด้วยความที่ผลมันไม่ใหญ่มากเนี่ยมันทำให้เขาเรียก ความเข้มข้นมันมากขึ้นด้วยในหลายๆสายพันธุ์ที่ผลไม่ใหญ่มากเนี่ย ผมมองว่ามันเป็นเขาเรียกอะไร เป็นจุดหนึ่งที่มันทำให้ ผลมัน มีความเข้มข้นนะฮะรสชาติมีความเข้มข้น นะ คือด้วยความที่ ตอนนี้ต้นมันไม่สมบูรณ์ ที่ฤดูกาลที่แล้วอย่างที่บอกผมตัด แต่ตอนมันเยอะนะฮะ มันก็เลยต้นมันไม่ค่อยสวยนะฮะ แต่ว่าผลเนี่ยมันก็ยังมีความเข้มข้นมากนะครับ แต่ตอนนี้ อันนี้ก็จะเป็น CC ครับ อันนี้ CC ก็ แนะนำอีกตัวหนึ่งเลย CC นี่อร่อยมากเหมือนกันครับ ผลใหญ่ ผลใหญ่กว่าไวท์มาเดล่านัมเบอร์1นะตอนนี้ต้นสมบูรณ์ก็น่าจะอีกสักก่อนฝนละคิดว่าน่าจะทัน ครับผม CC ครับ CC เหมือนกันนี่ CC เหมือนกัน อันนี้ เป็น CDM ครับ CDM นี่ ก็เริ่มติดผลแล้วครับเริ่มติดผลแล้ว ผลสวยครับ CDM ครับก็ น่าจะมีประมาณนี้นะครับน่าจะให้ดูกันประมาณนี้แหละครับ ก็ยังไงก็ขอให้มีความสุข ในวันหยุดนะครับวันเสาร์ อะไรเสาร์ศุกร์ของทุกคนขอให้เป็นเสาร์ศุกร์ของทุกคนนะครับ สวัสดีครับ